สวัสดีค่ะ พบกับช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มนะคะ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้ม วันนี้ก็จะมารีวิว เกี่ยวกับการดูแล การให้อาหาร นกโตค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็มีคอมเมนต์บอกว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับ รีวิวการให้อาหารการดูแลนกโตค่ะ ก็วันนี้จัดเต็มจัดให้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แวะเข้ามาชม แวะเข้ามาให้กำลังใจยายหน่อยนะคะ เงียบหายไปหลายวันค่ะไม่ค่อยสบายเนาะ พี่น้องค่ะได้เงินหมื่นแล้วก็มาซื้อนกจากยายเด้อ ยายบ่ได้นำเขาดอก <laughs> ยายก็ลงแต่ยายไปส่งเอกสารไม่ทันไม่มีใครไปส่งยายที่ธนาคาร ก็เป็นกำลังใจให้เนาะทุกๆท่านผ่านเหตุการณ์ไปให้ได้เนาะ จะจนจะรวยก็สู้ๆเด้อ ยายก็หาเช้ากินค่ำเหมือนกันเลยจ้า กลับมาดูการรีวิวให้อาหารนกตัวใหญ่ค่ะท่านผู้ชม นี่แหละค่ะในแต่ละวันแต่ละเดย์ นี่คืออาหารนกนะคะนกใหญ่ค่ะ อันนี้คุณตาเขาก็จะมาเอากากอาหารที่น้องนกกินแล้วนะคะ ในแต่ละกระบอกในแต่ละถ้วยนะคะ ก็จะมาโรยโรยโรยอย่างนี้แหละค่ะ ให้เศษเก่าที่มันกินแทะที่กินแทะกินขว้างนี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะเนี่ยเศษที่เขาแทะแล้วนะคะเนี่ย ในแต่ละวันต้องทำทุกวันนะคะ สำหรับเทคนิคที่บ้านก็จะใช้พัดลมเป่าค่ะมันก็จะปลิวปลิวมากองกันอย่างนี้แหละค่ะ แต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันเนาะ สำหรับที่นี่ก็ใช้แบบนี้ค่ะ ไม่เป็นฝุ่นด้วย <laughs> ใช้พัดลมเป่า คุณตาเขาจะชำนาญค่ะ ยายไม่เป็นหรอกค่ะ กากอาหารอย่างนี้ก็ไปโรยไว้หน้าบ้านมันก็ขึ้นค่ะขึ้นเต็มเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เลยใส่ถังขยะทิ้งไปกับเทศบาลไปจบ อาหารน้องนกนะคะอาหารน้องนกนกโตเนี่ย ก็ซื้อมาจากลาซาด้ามั่งสนามหลวง2มั่ง กับเจ้าที่เคยสั่งประจำมั่งแล้วแต่โอกาสค่ะ ก็ซื้อมาเราก็จะซื้อเมล็ดทานตะวันมาไว้ต่างหากนะคะ เมล็ดทานตะวันนี่ก็จะเอามาไว้ผสมค่ะ ก็คือที่บ้านนกที่บ้านชอบกินเมล็ดทานตะวันค่ะ อาหารแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม บางยี่ห้อก็เมล็ดทานตะวันสีขาวเยอะ บางยี่ห้อก็เมล็ดทานตะวันสีดำเยอะ แต่เราก็ซื้อเมล็ดทานตะวันสีดำไว้มาผสมเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยมาผสมเพราะว่านกที่บ้านชอบกินค่ะ ชอบแทะเมล็ดทานตะวันค่ะ ถึงได้อ้วนพี่ตุ๊พี่ตุ๋ยนี่แหละค่ะท่านผู้ชม ก็เยอะเหมือนกันนะคะก็ซื้อมาเป็นปีเลยค่ะ ไม่รู้ตาก็ซื้อมากี่กระสอบ ไม่ค่อยได้สนใจ <laughs> ตาเขาจะชำนาญค่ะ แต่เวลาเขาทำเราจะมาวุ่นวายด้วยไม่ได้เลยนะคะ เขาจะหงุดหงิด เขาไม่ให้เรามาวุ่นวาย <laughs> ประมาณนี้แหละค่ะ ก็กินดีขี้แซ่บเลยล่ะค่ะ เนี่ยเราก็จะตักตักตักใส่ถ้วยใส่ชามอาหารแล้วก็ไปส่งเขาในแต่ละบ้านในแต่ละกรงนะคะ ตาเขาจะทำอย่างนี้ทุกวันค่ะ เขาจะทำของเขาอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเศษอาหารเยอะน้อยอะไรประมาณนี้แหละค่ะ นี่ดูสิคะ ดูสิท่านผู้ชม เนี่ยเอาทำปุ๋ยได้ค่ะ เนี่ย แต่เราก็ทิ้งลงไปในถังขยะนั่นแหละค่ะ มัดมัดมัดพอวันพุธก็จะมีรถของเทศบาลมารับไปค่ะ เยอะนะคะ ค่าอาหารนกเดือนหนึ่งก็เยอะนะคะ ท่านผู้ชมที่เลี้ยงนกอยู่ก็จะรู้ว่าค่าอาหารนกแพง ซึ่งมันสวนทางกับราคานกนะคะท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็ราคานกก็จะดี ซันโคนัวนะคะ ใครมีตอนนี้ปังปังมากเลยค่ะท่านผู้ชม ซันโคนัวตอนนี้มีราคานะคะ โอ้อยากให้ cockatiel มีราคากับเขาบ้างเนาะ อาหารก็สวนทางกับราคานกแรงเลิกจังเลยท่านผู้ชมเอ้ยว่าผิดว่าถือขออภัยนะเด้อ เนี่ยเศษอาหารที่น้องนกกินนะคะเนี่ย ตาเขาก็จะเก็บเก็บเก็บมาแล้วก็มาโรยเศษอันเก่าออกค่ะ นี่แหละค่ะ ความสะอาดต้องมี ตาเขาก็จะชำนาญเนาะเขาจะช่ำชองของเขานะคะ เวลาทำอย่าไปวุ่นวายค่ะ ปล่อยให้เขาทำค่ะ ยายไม่ทำหรอกค่ะ ยายทำไม่เป็น เนี่ยน่าอร่อยไหมคะ อาหารพร้อมเสิร์ฟค่ะ ก็จะประมาณนี้แล้วนะคะ อาหารสำหรับยี่ห้ออาหารน้องนกนะคะ ก็ยี่ห้อนี้เลยค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละยี่ห้อเมล็ดทานตะวันน้อยมากนะคะสำหรับที่บ้านก็จะซื้อมาไว้ผสมค่ะ ทำเสร็จแล้วก็ไปเสิร์ฟของแต่ละบ้านแต่ละกรงอย่างเงี้ยค่ะ ของใหม่ๆเหมือนเราทำกับข้าวนะคะ ใส่จานมาอุ้ยทำไมมันทำน่ากินจังเลยอุ้ยน่าอร่อยจังเลยนะแม่อะไรประมาณเนี้ย จัดการกินค่ะ สดๆร้อนๆหอมกลุ่นมาเลยค่ะ ก็ อาหารน้องนกก็ธัญพืช13ชนิดนะคะ มีอะไรมั่งก็ไป search ดูในGoogle นะคะ ก็อาหารเสริมก็มีค่ะ พวก millet พวก อาหารไข่อบแห้งค่ะ ก็บำรุงเขาเนาะ ก็จะมีพวกแคลเซียมก็จะเป็นพวกน้ำ นี่ค่ะ ในรูปภาพนี้นะคะ อ่านดูได้นะคะ ก็จะ ใช้หยด ผสมไปในน้ำค่ะ เสริมแคลเซียมให้นะคะ สำหรับเรื่องการดูแลเนี่ย น้องนกเนี่ยตาเขาจะเป็นคนดูแลค่ะ เรื่องอาหารการกิน ส่วนยายก็จะไปดูแลเรื่องการดูแลลูกนกป้อนค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชม เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟทุกคอกทุกกรง นี่ค่ะ อร่อยเลิศโรดล้ำ <laughs> ฝีมือพ่อเขาจัดการค่ะ แซ่บ น้ำดื่มน้องนกนี่ก็ต้องเปลี่ยนทุกวันนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ คุณตาเขาจะช่ำชองมากเลยค่ะ อาวุธลับในการเขี่ยขี้นก เขี่ยเศษอาหารเขี่ยกากอาหาร นี่ค่ะ ตะหลิวค่ะ ตะหลิวด้ามที่หักแล้วค่ะ ของยาย ใช้ดีค่ะ มันใช้ดีกับไอ้อะไร ไอ้ที่เขาผสมปูนนะคะ ถ้าเรียกอะไรก็ไม่รู้เรียกไม่เป็น ที่เขาผสมปูนที่เขาเขี่ยปูนน่ะ ที่เขาฉาบปูนน่ะ ตะหลิวเนี่ยค่ะ ของดี <laughs> ก็ทำทุกวันแบบนี้แหละค่ะ ความสะอาดต้องมาค่ะสำหรับนกบ้านน้องปลื้มนะคะ ก็คุณตาเขาเป็นคนรักสะอาดความสะอาดเขาต้องแบบ เขาเนียบอะค่ะท่านผู้ชม สำหรับยายเขาไปจู้จ้านไม่ได้ค่ะ <laughs> นี่โดน <laughs> นี่ค่ะ บ้านสะอาดก็น่าอยู่อย่างเขาว่านะ สบายใจสบายกายเขาล่ะ ตาเขาดูแลดีค่ะ ดูแลดี ส่วนยายก็จะเน้นเรื่องลูกป้อนเนาะ แบ่งหน้าที่กัน คุยกันก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องหรอกค่ะ อีกคนตึงอีกคนแช่ ตึงแช่ ตึงแช่ จริงไหม จริงไหมสมุตตี้ จริงเนาะ ตาหูตึง ยายก็หูแช่ ตึงแช่ ตึงแช่ <laughs> ก็สำหรับอาหารนกใหญ่ก็คือธัญพืช 13 ชนิดละค่ะ อาหารกินเล่นกินเสริมก็จะมีพวกมิลเลต อาหารไข่ ไข่อบแห้ง ก็พวกผักพวกผลไม้ต่างๆนะคะ ก็สามารถให้ได้ค่ะ ถ้านกบ้านนกที่บ้านของท่านผู้ชมกินเนาะ แต่ห้ามอยู่อัน ผลไม้อย่างหนึ่งก็คือ มะเขือเทศค่ะ คือห้ามจริงๆนะคะ ห้ามแต่ห้ามจริงๆค่ะ มะเขือเทศห้ามเด็ดขาดเลยนะคะสำหรับนก นี่แหละค่ะ ทำความสะอาด เคลียร์เคลียร์เคลียร์ <laughs> มาถ่ายใกล้ๆเดี๋ยวจะโดนวืดอยู่ค่ะ <laughs> ดูแลดีค่ะนี่ค่ะก็มารีวิวให้ดูนะคะว่านกบ้านน้องปลื้มทำยังไงเลี้ยงยังไงดูแลแบบไหนนะคะ เนี่ยค่ะ ดูแลแบบไหน ทำไมนกถึงอ้วนจัง ก็อาหาร ยี่ห้อนี้นะคะก็จะมีเมล็ดทานตะวันเยอะหน่อยค่ะสำหรับนกบ้านน้องปลื้มก็ใช้ยี่ห้อนี้นะคะเขาก็จะสั่ง เมล็ดทานตะวันต่างหากเลยนะคะเมล็ดทานตะวันเพียวๆนะคะ ปีนี้สั่งมา2กระสอบค่ะยังไม่หมดก็คาดว่ากินถึงปีใหม่นั่นแหละค่ะ ก็เอามาผสมกันค่ะ ก็นกที่บ้านชอบกินเมล็ดทานตะวันเนาะเขาแทะกินอุ้ยเศษอาหารเยอะค่ะในแต่ละวัน ใครจะมารับเอาไปทำปุ๋ยก็มาเอาได้เด้อพี่น้องเอ้ยเอาไปโรยตรงไหนไอ้เมล็ดอะไรต่างๆก็ขึ้นเต็มเลยค่ะ แต่มันปลูกไม่ได้เนาะมันไม่ได้แบบมีเม็ดใหญ่ๆเหมือนที่เขาส่งมาขายเราอ่ะพอปลูกมันก็แบบไปฝอยเม็ดเล็กๆอะไรไม่รู้ต้นอะไรก็ไม่รู้เหมือนวัชพืชเลย <laughs> เนี่ยน่าทานเนาะ การจัดวาง เนี่ยอาหารไข่ค่ะอาหารไข่แห้งนะคะท่านผู้ชมค่ะ อาหารไข่แห้ง นะขนาดแบบจัดวางมาใหม่ๆนี่มันก็น่ากินเนาะขนาดเราเห็นเรายังคิดโอ้น่ากินจังเลยเนาะ เนี่ยค่ะเมล็ดทานตะวันก็จะผสมเยอะหน่อยค่ะเพราะว่านกที่บ้านชอบ เราจะพามาดูกรงนี้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เหมือนกันการจัดวางของคุณตาเขาคนมีระเบียบวินัยค่ะ น่ากินเนาะ น่าเจี๊ยะห่อน่าเจี๊ยะห่อ ค่ะสำหรับนกแม่ลูกอ่อนนะคะเราก็จะให้อาหารอีกอย่างหนึ่งค่ะมาชมกันค่ะนี่ค่ะขนมปังนะคะ ขนมปัง แล้วก็ข้าวโพดค่ะข้าวโพดดิบนี่แหละค่ะบำรุงทั้งแม่ทั้งลูกเขาค่ะ ก็จะมี ข้าวคลุกไข่ด้วยนะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะข้าวคลุกไข่กินได้ค่ะ น่ากินน่าเจี๊ยะเนาะฮะ สำหรับขนมปังเวลาใส่ต้องหันด้านสีน้ำตาลเข้าไปนะคะเพราะว่าเราสังเกตลูกนกแม่นกค่ะสังเกตแม่นกที่บ้านเขาจะจิกตรงนี้ก่อนค่ะเขาจะชอบ เคล็ดลับดีๆก็มาแนะนำเล่าสู่กันฟังเนาะการเลี้ยงดูนกบ้านน้องปลื้มเป็นแบบไหน ไม่กล้ารบกวนเขาค่ะ คอกนี้พิเศษค่ะ พิเศษใส่ไข่ เนี่ย น้ำสะอาดทุกวัน เวลาคุณตักน้ำกินเห็นน้ำสะอาดสะอาดอย่างเงี้ย อยากกินไหมคะ มอง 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 จะได้อีกสักพักหนึ่งละค่ะ เดี๋ยวก็ขนเศษอะไรก็ไม่รู้โยนลงไป ตาเขาจะบ่นประจำ <laughs> ก็จะสะอาดสะอ้านอย่างนี้ทุกบ้านทุกหลังทุกกรงค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ ยังไม่หมดค่ะ เหลืออีกครึ่งกระสอบค่ะ คาดว่าจะกินนั่นแหละ ถึงปีใหม่สำหรับเมล็ดทานตะวันค่ะ มาวุ่นวายมากไม่ได้ค่ะ วุ่นวายมากไม่ได้ค่ะ นี่ตาบ่น <laughs> ก็วันนี้เป็นวันหยุดของตาเขานะคะ เขาก็จะนี่แหละค่ะ เขาก็จะอยู่กับนก เขาจะอยู่แบบเนี้ย เขาจะทำนู่นทำนี่ วันหยุดของเขาค่ะ ฟรีค่ะ ฟรี <laughs> เราก็จะคอยแบบว่า เดี๋ยวก็เสิร์ฟกาแฟให้ เสิร์ฟกาแฟให้ จะได้ไม่ต้องนอน จะได้ทำงานเยอะๆค่ะท่านผู้ชม <laughs> ใจรักล้วนๆค่ะ ทำไปก็มีความสุขไป ความสุขที่ได้ดูแลเขาเนาะ ความสุขที่ได้ดูแลเขาค่ะ ความสุขที่ว่าได้เห็นเขาแบบกินอาหารอร่อยอร่อย อ้วนพี่ตุ๊พี่ตุ้ย โอ้ย เจ้านี้นะคะ ท่านผู้ชมค่ะ เราคงจะไปไม่ถึงฝันหรอกค่ะ นี่ค่ะ RS ค่ะ RS ค่ะ RS ไปไม่ถึงฝันหรอกค่ะ น่าทานเนาะ ขนาดเราเห็นเรายังน่าทานเลยนะ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยค่ะ ก็นี่แหละค่ะ ก็มารีวิวให้ดูนะคะว่าการกินอยู่นกบ้านน้องปลื้มเป็นแบบไหนค่ะ ทำไมถึงอ้วนจัง ทำไมสุขภาพแข็งแรงจัง รักเขาก็ต้องดูแลเขาค่ะ ต้องใส่ใจ รายละเอียดต่างๆ ต้องคอย support เขา ไม่ใช่เอาเขาไปเลี้ยงแล้วทิ้งๆขว้างๆ จานก็ใส่ไว้อย่างนั้น อาหารก็ไม่เคยเปลี่ยน แทะกินจนเป็นผุยผงล่ะ โอ้ย ไปเห็นบ้านอื่นที่เขาเลี้ยงแล้วสงสารมากเลยค่ะ สงสารจริงๆค่ะ ทำไมเขาเลี้ยงอย่างนี้เนาะ เราก็เลยจะมาเน้นว่าถ้าลูกเราไปบ้านไหนเราจะคัดหน่อยค่ะ เขาว่าเขารักจริงไหม เขาใส่ใจดูแลจริงไหม หรือว่ารักแค่ฉาบฉวยเลี้ยงไปตามกระแส อย่าหาทำเด้อ เนาะ มองหน้ากัน มองหน้ากัน เนี่ยละพระเอกนำโชค ออร่า ยังมีรอยฉีดยาอยู่ค่ะ ก็เพิ่งจะรู้นะว่าเขาฉีดยาตรงนี้ ถ้านกไม่ป่วยก็ไม่ได้รู้หรอกค่ะ ว่าเขาฉีดยาตรงไหนดูแลยังไง โอ้ นี่แหละค่ะ เป็นประสบการณ์ในการเลี้ยงนกเลยค่ะ อยู่รอดปลอดภัยก็หายห่วงค่ะ โอ้ยถ้าไม่พาไปวันนั้นนี่นั่งร้องไห้ทั้งวันละค่ะท่านผู้ชม โอ้ยเราเลี้ยงเขามาตั้งแต่แกะออกจากไข่เขาไม่สบายก็ ขอร้องคุณตาเขา ตาก็เลยต้องไปติดต่อ หาหมอที่รู้จักค่ะ ท่านก็ให้ความอนุเคราะห์ดูแลอย่างดีไม่คิดตังค์เลยค่ะ ตอนนี้ก็สบายใจหายห่วงแล้วค่ะ เรามีคุณหมอประจำเรียบร้อยแล้ว <laughs> กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ